รู้นะผมพิษณุเจริญพานิชครับ สวัสดีนะครับนักธุรกิจระดับเพชรและผู้นำทุกๆท่านนะที่อยู่ในการประชุมวันนี้นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ ท่านผู้สนใจรายใหม่ที่เข้ามาสู่การประชุมในวันนี้นะครับผมพิษณุเจริญพานิชนะครับ พื้นฐานการศึกษาผมจบวิศวะจากพระจอมเกล้าพระนครเหนือในสาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะแล้วผมก็มีโอกาสที่เข้ามาฟังธุรกิจนี้ตอนที่จบวิศวะใหม่ๆนะครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะลองทำดูไม่ได้มีความถนัดไม่ได้มีความพร้อมไม่ได้มีเงินลงทุน ไม่มี backup ไม่มี background ไม่มีประสบการณ์นะเพราะเพิ่งนักศึกษาจบใหม่แต่อยากรวยฮะ ตั้งใจรวยชาตินี้ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ยอมสละเวลาตอนค่ำๆในวันนี้เนี่ยมาร่วมการประชุมซูมขณะนี้นะทั้งที่กำลังเปิดกล้องนะครับยิ้มหน่อยนะท่านที่เปิดกล้องยิ้มนะฮะแต่ท่านที่ปิดกล้องนะมีโอกาสก็เปิดกล้องนะครับเราจะได้เจอหน้าเจอตากันนะครับนะเงินทองจะได้ไหลมาเทมานะครับนะ ผมไม่มีประสบการณ์แต่ผมมีความตั้งใจรวยชาตินี้ฮะไอ้ที่ตั้งใจเรียนวิศวะนี่ก็เพราะว่าก็อยากจะเอาไปทำเงินได้เยอะแหละนะครับนะไม่ได้เรียนมาเพื่อหวังจะจนนะหวังว่าจะรวยแต่พอทำงานกินกันเดือนเดือนแรกมันรวยไม่ได้ครับจนมีรุ่นพี่มาชวนมาฟังธุรกิจนะแล้วก็เลยทำให้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมเหมือนที่ได้ฟังหลายๆท่านที่ได้เข้ามาแบ่งปันประสบการณ์สักครู่นี้นะครับมาเดี๋ยวผมแชร์ สกรีนนี่นะครับ นะเป็นช่วงสุดท้ายจะใช้เวลาประมาณสัก10กว่านาที20นาทีฟังกันได้ทันนะฮะนะฮะโอเค นะครับ Keynote อยู่ไหนKeynote เดี๋ยวนะ โอเค นะครับเราจะพูดถึงเรื่องการเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นว่าถ้าเราเข้ามาแล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับเริ่มต้นนะครับในธุรกิจนี้นะครับเริ่มต้นที่ why นะครับทำไมถึงเข้ามาทำแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะฮะ นะผมเริ่มต้นจากที่ไม่มีประสบการณ์อะไรนะครับไม่มีเงินลงทุนนะครับแต่ตั้งใจรวยเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลนะคือเด็กยากจนนะ ตั้งใจรวยครับดังนั้นเราลองตั้งโจทย์ในใจนะครับเมื่อกี้ที่เราฟังแผนจากคุณวิทูลเนี่ยนะ ถ้ารายได้งานประจำที่ท่านได้อยู่นะครับ X นะทุกๆวันที่15เงิน Amway โอนเข้ามาสัก 80,000 อีก2อาทิตย์สิ้นเดือนงานประจำเงินเดือนเข้า X สมมติสัก100,000แล้วกันนะ100,000วันที่สิ้นเดือน15เข้ามาอีก 80,000 สิ้นเดือนมาอีก100,000 15มาอีก 80,000 คุณว่าดีไหมครับ ทุก2อาทิตย์มีเงินเข้ามาเหยียบแสนเหยียบแสนคุณว่าเยี่ยมเลยไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็มีเงินเดือนประจำเข้ามาอย่างเดียวครับสิ้นเดือนก็มา 15,000 15ไม่มีอะไรเหลือแล้วสิ้นเดือนมา 15,000 ถึง15ก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ ดังนั้นนะผมเองก็มีอาชีพชีวิตแบบนั้นมาก่อนนะครับนะไม่มีอะไรครับเนี่ยผมเริ่มจากห้องอย่างนี้นะครับเริ่มจากที่ไม่มีอะไรแต่มีความฝันนะผมติดภาพความฝันเพราะผมเข้าสัมมนากับ Networking One เขาสอนว่าถ้าคุณจะเริ่มต้น ให้เริ่มต้นว่าขอให้มีความฝันครับนะฮะ มีความฝันอยากมีบ้านอยากมีรถ อันนี้มันเป็นสัมมาอาชีวะนะการที่คุณจะฝันว่าชีวิตจะดีขึ้นมีบ้านมีรถมีอิสรภาพ มีเงินให้จุนเจือคุณพ่อคุณแม่นะดูแลลูกหลานได้เต็มที่ อันนี้เป็นสัมมาอาชีวะครับ เป็นสิ่งที่ควรจะคิด เป็นสิ่งที่ควรจะฝันครับ ท่านครับเดือนนี้มาเดือน7ล่อมาครึ่งเดือนแล้ว อีก5 เดือนครึ่งสิ้นปีแล้วฮะ ลองคิดในใจนะฮะสิ้นปีนี้เงินเดือนบริษัทหรือหน่วยงานที่ท่านทำอยู่ จะขึ้นสัก 10% ไหมฮะ จะขึ้นสัก 20% ไหมครับ โบนัสจะได้5 เท่า8 เท่า10 เท่าไหมครับ นะทุกๆสิ้นเดือนเวลาอ่านข่าวจะมีว่าบริษัทปิดกิจการนี่บริษัทด้านวิศวกรรมเครื่องยนต์กำลังจะยุบกิจการกำลังจะย้ายฐานผลิต มีอย่างนี้ตลอดเพราะฉะนั้นคุณครับ นี่คือโอกาสที่ดีมากที่เราจะมีแหล่งรายได้ที่2เอาไว้เลยนะครับ ผมโชคดีอะและที่ผมมาฟังแผนแล้วผมก็ตัดสินใจที่จะลองนะ ในหน้าที่การงานเนี่ยจริง ๆ แล้วผมก็มีโอกาสเป็นวิศวกรโรงงาน มาเป็นวิศวกรฝ่ายขายอยู่ที่ไทยเอนจิเนียริ่งแล้วตำแหน่งสุดท้ายผมก็เป็นผู้ช่วยผู้การฝ่ายขายอยู่ที่เบอร์รี่ยูเกอร์อันนี้ก็ตำแหน่งสุดท้ายในอาชีพการทำงานนะครับ แต่อาชีพหลักของผมคือสร้างธุรกิจสร้างเครือข่ายกับแอมเวย์ด้วยระบบ network นี่แหละครับ งานประจำ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นครับ หลังจาก5โมงเย็นคือเวลาของเราแล้วครับนะจันทร์ถึงศุกร์นี่คือทำให้คนอื่นรวยเสาร์อาทิตย์กับตอนเย็นนี่คือทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยรวยขึ้นนะ ดังนั้นวันนี้นะฮะตะกี้ท่านก็ได้ฟังแล้วว่าแอมเวย์เป็นบริษัทที่ไว้ใจได้ เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือได้ และผมเชื่อว่าที่ท่านเข้ามานั่งอยู่ตรงนี้ท่านก็คงเคยได้ใช้สินค้าแอมเวย์ได้ยินแอมเวย์รู้จักแอมเวย์ผมเชื่อว่าเรารู้จักคนรู้จักแอมเวย์ครับ รู้จักแอมเวย์ยังไม่ได้เงินครับ ต้องรู้จริงแอมเวย์ถึงได้เงินครับนะครับ เริ่มต้นต้องเริ่มที่ why นะครับถ้าบอกถ้า why คือชัดเจนนะฮะ how to นะ how it easy นะถ้า why ชัดเจนนะวิธีการเรื่องเล็กนะครับนะ ทำไมที่อยากทำเนี่ยอันนี้ก็จะมีกราฟให้ดูฮะว่าเส้นตรงที่ระยะทางที่สั้นที่สุดจาก A ไป B ก็คือเส้นสีแดงใช่ไหมฮะแต่หลายคนพยายามดิ้นรนทำงาน นะครับทำงานประจำทำโอทีทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมจะต้องปัดออกไปอันนึง เป็นไงครับ ดิ้นรนพยายามนะครับ เพื่อจะให้ถึงจุดที่ประสบสำเร็จ มีเงินมีรายได้มีความมั่นคงอิสรภาพทางการเงินอิสระได้ท่องเที่ยวนะแต่ บางทีมันก็โชคดีนะบางทีมันไปถึงจุด B บางทีมันอาจจะคาอยู่กลางอากาศแล้วมันไม่มาที่ B นะ แต่ดีกว่าไหมครับถ้าระยะที่สั้นที่สุดเนี่ย A ไป B เนี่ยคือเส้นสีแดงแล้ว เรามีวิธีการเรามีบริษัท เรามีหุ้นส่วนเรามีสินค้าที่ทำให้เราไปสู่จุด B ได้จริง นะ อันนี้เปรียบเทียบที่ดีมากนะคุณครับ สมมติมีรายได้เดือนละ200,000สมมุติเลยว่าทั้งหมดในห้องนี้นะครับรายได้ขั้นต่ำเดือนละ200,000เพราะบางคนในห้องนี้รายได้เดือนละ500,000บางคน800,000นะ และรายได้200,000ต่อเดือนที่เป็น active income คือต้องลงมือทำนะครับต้องใส่ความพยายามใส่เวลาและได้เงินกับ passive income passive income คือใส่ความพยายามเหมือนกันนะครับไม่ใช่นั่งกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วมี passive นะครับใส่ความพยายามใส่เวลาแล้วมีระบบ นะมีระบบในการที่จะสามารถสร้างกระแสเงินให้เข้ามาสู่บัญชีของท่านได้ นะถ้าเป็นไปได้เราเอาทั้งสองอย่างนี้เลยดีไหมครับแล้วถ้าเรามี passive income มากพอเราอาจจะค่อยๆตัด active income ออกก็ได้มีทางเลือกนะ ดังนั้น เขาก็ใช้คำพูดว่าเราเนี่ยนะครับต้องใช้เงินจนถึงวันตายนะ แต่เราไม่สามารถหาเงินได้จนถึงวันตายเห็นด้วยไหมครับเห็นด้วยกฎ888นะครับเราต้องใช้เงินจนถึงวันตายนะครับวันตายต้องใช้เงินนะ อย่างน้อยศาลาวัดต้องเช่านะ แต่เราไม่สามารถหาเงินได้จนถึงวันตาย ดังนั้นจะดีไหมครับถ้าเรามีระบบนะที่มันสามารถทำเงินเข้ามาได้แต่คุณใส่ความพยายามใส่เวลาลงไปด้วยนะ เปรียบเทียบนะคุณใช้มือถือผมใช้มือถือนะเราใช้มือถือนะเอาจะจ่ายเงินให้ AIS True อะไรก็แล้วแต่เดือนละ300 500 800เนี่ย AIS ก็อาจจะมีทั้ง20ล้าน account นะเขาเก็บตรงนั้นนะเขารวยครับ แล้วเราไปครับเราก็ใช้แล้วเดือนหน้าเราจะหยุดใช้ครับเดือนหน้าเรายังต้องใช้ครับเราก็มีต้องรายจ่ายเนี่ยครับแต่ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนเราสร้างเครือข่ายของเราสัก10,000คนที่อาบน้ำแปรงฟันซักผ้าสระผมใช้เครื่องสำอางใช้อาหารกินอาหารเสริมนะครับต้องสระผมบำรุงเครื่องสำอางสัก10,000คนนะบ้านหนึ่งเดือนละ1,000 บาทเรารวยได้เหมือนกันนะครับอันนี้เขาเรียก passive income นั่นนะด้วย Amway นะครับนะโอกาสทางธุรกิจ Amway คือโอกาสทางธุรกิจ ที่เราเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการเป็น partner เป็นหุ้นส่วนแล้วมีระบบเข้ามาที่ชื่อว่า Network 21 นะครับที่เป็นระบบที่มีประสบการณ์มากว่า30 ปีสอนเรานะครับ ผมยอมเรียนรู้ครับดังนั้นข้อที่หนึ่งในการเริ่มต้น ข้อที่หนึ่ง นะครับ 2 ถึง 5 ปีจากนี้คุณต้องการอะไรครับเราไม่ได้รวยภายใน3 เดือนนะ เราไม่ได้รวยเราไม่ได้ชวนกันไปปล้นทองนะ ความสำเร็จต้องใช้เวลานะแล้วถ้าเราตั้งว่า2 ถึง 5 ปีจากนี้ นะครับ ถ้าในงานประจำนะเงินเดือนขึ้นปีละ 10% 5 ปีขึ้น 50% หรือเปล่าไม่รู้นะ 5% 7% แต่ถ้าเกิด2 ถึง 5 ปีจากนี้นะครับถ้าคุณมีเงินเข้ามาเอาว่าสัก ปีละ2 ล้าน ถ้าสักปีละ2 ล้าน นะครับมันจะขึ้นไหมสักปีละ2 ล้านมีเงินอย่างนี้เข้ามาสักปีละ2 ล้าน นะ ทุกๆปี2 ล้าน2 ล้านเงินเดือนประจำก็ว่าไปในทุกเดือนนะเฉลี่ยเดือนละ200,000 200,000 200,000อยากทำอะไรครับหรือว่าถ้าสิ้นปีเนี่ยอีก5 เดือนเนี่ยเข้ามา2 ล้านอยากทำอะไรครับพอจะเขียนออกไหมครับพอจะมีหนี้บ้างไหมครับ <laughs> มีรถต้องผ่อนมีบ้านต้องผ่อนมีภรรยาที่ยังต้องผ่อนอยู่มีไหมครับงั้นลูกต้องผ่อนมีไหมฮะ ถ้ามี2 ล้านก็มาต่อเดือนอยากทำอะไรดีครับเนี่ยเอา2 ล้านสักปีเดือนละ200,000 200,000นะเปลี่ยนรถดีไหมครับซ่อมแซมบ้านหน่อยดีไหมครับพาครอบครัวไปพักผ่อนท่องเที่ยวดีไหมครับนะ เสียงผมสะดุดไหมทำไมภาพรู้สึกมันสะดุด
ไม่สะดุดค่ะ
นะ ไม่สะดุดนะโอเคนั้นข้อที่1นะฮะ มีเป้าหมายนะครับผมเองเริ่มต้นผมอยากมีเงินครับผมอยากมีรายได้มากกว่างานเท่างานประจำตอนนั้นก็เรทปัจจุบัน 15,000 ถ้ามีเงินเดือนก็อีก 15,000 เพิ่มขึ้นแจ๋วเลยแต่ก่อน 7,500 ทองบาท 5,000 นะตอนสมัยผมนะเดี๋ยวนี้บาททองบาท 40,000 นะเงินเดือน 15,000 นะซื้อทองยังไม่ได้50 ตังค์นะ นั้นมีเงิน2ครับมาเรียนรู้ จากการใช้สินค้าเปลี่ยนรายจ่ายเป็นการลงทุนใช้สินค้า นะใช้ยาสีฟันเปลี่ยนยาสีฟันเราแปรงฟันมาทั้งชีวิตครับมีแต่ทำให้เจ้าของบริษัทเขารวยครับเรารวยไม่ได้ฮะแต่ถ้าเราเปลี่ยนสินค้าใช้แล้วเรามีโอกาสรวยได้นะครับ ลองกินอาหารเสริมที่จะช่วยดูแลสุขภาพเราครับค่อยๆทยอยตามงบประมาณนะครับแต่ว่าพอดีผมทำมาพอสมควรแล้วมันก็มีหลายๆตัวหน่อยนะครับใช้สินค้าดูครับถ้าใช้ไม่ดีไปคืนใช้ดีคุณเกิดความมั่นใจแล้วคุณก็บอกต่อได้มันก็ไปกินอาหารอร่อยคุณก็บอกต่อคุณไปดูหนังดีคุณก็ไปเล่าแล้วก็บอกต่อแล้วคุณดูซีรีส์ดีคุณก็บอกต่อหลักการเดียวกันครับ ในธุรกิจนี้นะผมพูดง่ายๆ3คำนี้เคลื่อนคนเข้าเคลื่อนสินค้าออก หาคนที่อยากทำเหมือนเราก็เข้ามาเรียนรู้กับระบบ ง่ายๆแค่นี้ฮะ ไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนเคลื่อนคนเข้าเคลื่อนสินค้าออกแล้วดูว่ามีใครอยากทำเหมือนเราพาเข้าสู่ระบบทำแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นเปลี่ยนสินค้าใช้เปลี่ยนรายจ่ายเป็นการลงทุนนะครับ ซื้อของที่ทำให้บ้านเราเนี่ยรวยได้ อย่าไปซื้อของที่ทำให้คนอื่นเขารวย นะครับซื้อของที่ทำให้เราเนี่ยรวยได้ นะครับ นะต้องซื้อของได้ มีทุกกลุ่มสินค้าและถ้ายิ่งคุณใช้ยิ่งจำนวนมากคุณยิ่งเปิดตลาดจำนวนมาก นะครับยิ่งใช้มากยิ่งเปิดตลาดจำนวนมากนะครับฉะนั้นเรียนรู้สินค้าจากการใช้เองเราจะไม่มีใครไปบอกให้ใครไปหลอกขายใครไม่ว่าคุณจะเข้าประชุมกับ network อีกสัก100 ครั้งจะไม่มีใครบอกให้คุณไปหลอกขายของใคร แต่เราจะบอกให้คุณใช้เองก่อนดีแล้วบอกต่อถ้าไม่ดีเอาไปคืนเห็นไหมฮะ ตรงไปตรงมาผมจะพูดเก่งแค่ไหนก็แล้วแต่ผมไม่เคยไปยืนพูดแล้วบอกให้คนไปหลอกขายของใครไม่ครับใช้ดีแล้วบอกต่อใช้ไม่ดีเอาไปคืน จากนั้นข้อที่3ครับเรามาเรียนรู้ในการที่จะเคลื่อนคนเข้าครับเรียนรู้จากไหนครับไม่ใช่จากคนข้างบ้านไม่ใช่จากคนที่เคยสมัครแอมเวย์ครับแล้วเลิกไปให้เรียนรู้จาก Network 21 นะ Network 21 จะมีระบบมีโปรแกรมการ training นะครับผ่านไฟล์เสียงต่างๆมากกว่าเป็นร้อยร้อยไฟล์เสียง หนังสือที่จะสอนให้เราทำธุรกิจเป็น นี่ผมแนะนำหนังสือนะคิดใหญ่ไม่คิดเล็กไม่ว่าวันนี้คุณฟังแล้วคุณอยากจะทำแอมเวย์หรือไม่อยากทำแอมเวย์นะแต่ผมก็ยังอยากให้คุณอ่านหนังสือเล่มนี้นะคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก และพอคุณอ่านเล่มนี้แล้วคุณจะรู้ว่าการประสบความสำเร็จเนี่ยคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ฟังไฟล์เสียงแล้วก็อ่านหนังสือเพิ่มขึ้น แล้วก็การประชุมของ Network 21 คุณครับตะกี้คุณได้ฟังแผนจากที่คุณวิทูลพูดได้ฟังนะเราจะได้เงินต่อเมื่อคนที่เราชวนมาเนี่ยเราจะได้ 6% เราช่วยคนที่ชวนมาเป็น 21% เขาเป็น 21% คนชวนถึงจะได้ 6% ไปเข้าฝันไม่ใช่ครับเอามาเข้าประชุมครับจะทำให้ทำธุรกิจเป็นครับนะเรียนรู้จาก และนี่คือโปรไฟล์ของ Network ครับคุณสามารถเข้าไป search ดูใน Google เลยก็ได้ครับ Network มีประสบการณ์กว่า 30 ปีนะครับมีพนักงานกว่า 200 คน training ทั่วโลกมีการจัดการประชุมต่างๆนะครับทั่วทั้งโลกนะครับแล้วในประเทศไทยเรานะครับ Network ก็จัดการประชุมทุกเดือนส่วนในงานใหญ่ที่เราจะมีเสาร์อาทิตย์นี้ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกนะ ขอแสดงความยินดีคุณเป็นผู้โชคดีเราจะมีการประชุมใหญ่ที่ทั่วประเทศคนที่เอาจริงคนอยากสำเร็จจะมารวมกันในวันเสาร์อาทิตย์นี้ และคุณยังมาทัน ถ้าวันนี้เป็นวันพุธหน้านะเราต้องว่ากันอีก4 เดือนคือเดือนพฤศจิกาวันนี้เราคุยตรงนี้เสาร์อาทิตย์นี้ถ้าคุณตัดสินใจอยากจะประสบความสำเร็จนะครับถ้ามาร่วมงานนี้แล้วทำเงินเดือนละแสนได้พอจะมาได้ไหมครับนะ ไฟล์เสียงเราจะมีแอปพลิเคชันนะครับซึ่งไม่ใช่ทุกกลุ่มแอมเวย์ในประเทศไทยจะมีนะอันนี้เฉพาะในกลุ่มเราที่ใช้ระบบ Network 21 ที่จะมีแอปพลิเคชัน Network 1 Mobile ซึ่งสามารถดาวน์โหลดใส่มือถือไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็แล้วแต่ แล้วก็มีการฟังไฟล์เสียงฟรีเนี่ย30 ไฟล์เสียงแรกนะครับผู้แนะนำจะบอกคุณครับนะ มีโปรแกรมไฟล์เสียงที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าทำอย่างไรจะประสบสำเร็จดังนั้นบอกแล้วครับถ้า why ชัดเจน how to นี่เรื่องเล็กฮะเพราะ how to network มีไว้หมดเรียบร้อยแล้วครับ นะถ้าคุณมีความฝันนะวิธีการเรามีเรียบร้อยแล้วนะ การประชุมอย่างที่เราได้พูดไปแล้วครับเป็นการประชุมที่จะช่วยทำให้คุณมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นมีความรู้มีทักษะมีประสบการณ์ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก คือชั่วโมงนี้ถ้าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้ว นาทั้งนั้นครับจะไม่มีอะไรใช้ลางสังหรณ์แล้วไปทั้งคำทำแล้วจะประสบความสำเร็จนะไม่ใช่ฮะ คุณต้องเข้าสัมมนาครับคุณทำงานบริษัทก็ต้องไปสัมมนาที่บริษัทจัดหาให้ไปสัมมนาคุณทำบัญชีต้องสัมมนากฎหมายบัญชีคุณทำกฎหมายสัมมนากฎหมายเป็นหมอสัมมนาหมอนะครับทำร้านอาหารต้องไปสัมมนาไปอบรมเชฟอ๋อทุกอย่างสัมมนาหมดแล้วถ้าเราจะทำธุรกิจแอมเวย์กะตั้งใจทำรายได้เดือนละเป็นแสนต้องสัมมนาครับ และไม่สัมมนากับคนที่แค่อ่านหนังสือมาสอนนะครับเราสัมมนากับคนที่ลงมือทำและประสบความสำเร็จแล้วเท่านั้น นะครับ ภาพนี้จะให้คุณดูนะครับ4หุ้นส่วนที่เราทำงานร่วมกัน นะในนี้นะแอมเวย์เป็นผู้ผลิต Network คือวิธีการโน้ตฮาวระบบนะที่เป็นเหมือนแฟรนไชส์ ทีมงานคือโค้ชทีมพี่เลี้ยงนะครับ upline พี่เลี้ยงที่ช่วยที่ร่วมงานแต่ไม่ใช่เจ้านายคุณหรือภรรยาหรือสามีเป็นเจ้าของธุรกิจ เปรียบเทียบนะคุณกับภรรยาคุณเปิด 7-Eleven CP ผลิตสินค้า 7-Eleven นะครับจัดเรื่องของระบบของสินค้าก็เหมือนกับเป็นระบบก็คือ training นะครับแล้วก็มีทีม consult ทีมการตลาดทีมพัฒนาทีมก่อสร้างเป็นที่ปรึกษาคุณเป็นเจ้าของร้านหลักการเดียวกันไหมครับคุณไปเปิดร้านกาแฟอเมซอนปตท.คือเจ้าของนะครับเหมือนกับแอมเวย์เนี่ยปตท.เป็นเจ้าของแล้วมีกาแฟอเมซอนเป็นแฟรนไชส์คุณก็ไปเรียนเรื่องชงกาแฟการจัดร้านต้นทุนกำไรสต็อกเก็บของส่งของแล้วก็มีทีมที่ปรึกษาคอยช่วยเหลือคุณด้านบัญชีด้านการตลาดด้านตกแต่งคุณเป็นเจ้าของร้านแต่ไอ้เหล่านั้นที่ว่ามันเนี่ยคุณต้องลงทุนเป็น10ล้าน30ล้านแต่ในแอมเวย์ตะกี้คุณวิทูลได้บอกแล้วนะครับหลักพันหลักพันไม่ต้องกู้ใครมาไม่ต้องขายบ้านขายรถครับคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแอมเวย์ดูสินค้า network สอนระบบทีมพี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือคุณนะครับ ข้อที่4ทีนี้จะเข้าสู่ในการที่จะขยับธุรกิจใหญ่ขึ้น นะครับก็คือเรียนรู้การค้นหากลุ่มเป้าหมายทำบัญชีรายชื่อครับผมก็ชวนผมก็ list รายชื่อเพื่อนที่จบวิศวะด้วยกันเพื่อนที่จบมัธยมด้วยกันเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนบ้านญาติพี่น้องก็เริ่มจากใกล้ไปไกลเริ่ม จากสนิทไปยังคนเพิ่งรู้จักนะครับเราจะมีไฟล์เสียงที่จะสอนว่าจะทำบัญชีรายชื่ออย่างไร นั้นการทำบัญชีรายชื่อคือทุกคนแปรงฟันอยู่แล้วครับแล้วถ้าถามว่าถ้าคุณไปถูกหวยงวดนี้มาสัก30ล้านแล้วคุณจะตีเช็คให้คนละแสนสัก10คน30คนคุณว่ามีคนเอาไหมครับแสนหนึ่งมีฮะนั่นนะฮะ list รายชื่อนะครับเขียนใส่เช็คก็ได้ครับว่าเราจะเอาเงินเช็คเราจะเอาเช็คให้เขาแสนหนึ่งนะ30ชื่อ50ชื่อเอาหมดทุกคนแหละครับ list รายชื่อครับแต่เราไม่มีเงินสดไปแจกครับเรามีวิธีการที่จะพูดคุยทำบัญชีรายชื่อก่อนครับพอทำบัญชีรายชื่อแล้วนะครับก็การเข้าหาอย่างมืออาชีพ นะเข้าหาก็อาจจะโทรเชิญจะส่ง SMS ไปเชิญนะครับ ก็มี upline ที่จะคอยทำงานด้วยกับคุณ การเข้าหาอย่างมืออาชีพก็คือเราก็ไม่ได้ไปหลอกลวงใครแต่ก็ไม่ใช่เข้าแบบทื่อๆนะฮะสมชายว่างไหมจะไปคุยเรื่องแอมเวย์ให้ฟังสมชายบอกว่างแต่ไม่ฟัง <laughs> เพราะเขานึกว่าไปเดินขายของ ดังนั้นนะฮะก็ต้องเข้าหาให้สมชาย เฮ้ยสะดวกคุยสักนาทีหนึ่งไหมเฮ้ยถ้ามีช่องทางทำเงินเข้ามาเพิ่มเนี่ยนายยังเปิดโอกาสตัวเองอยู่ไหมอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ upline คุณก็อาจจะมีสคริปต์มีบทพูดมีสคริปต์ที่มันได้ผลจะมีศัพท์แสงต่างๆที่มันจะเกี่ยวโยงกับปัจจุบันจะเป็นแพลตฟอร์มซึ่งก็แปลว่าช่องทางนี่แหละนะครับ upline คุณมีอยู่แล้วนะครับแต่เราเรียนรู้สักนิดหนึ่งว่าจะเข้าหาอย่างมืออาชีพอย่างไรนะครับถ้าเขาถามจะตอบอย่างไรนะครับไม่ใช่บอกสมชายว่างไหมจะไปคุยเมย์ให้ฟังสมชายบอกว่างแต่ไม่อยู่บ้านช่วยชีวิต <laughs> อย่างนั้นมันไม่ได้ผลนะครับดังนั้นเรียนรู้สักนิดหนึ่งนะครับแล้วข้อ6นะครับก็เรียนรู้ในการ present แผนอย่างมืออาชีพ นะครับนะเริ่มต้นอาจจะไม่มืออาชีพแต่ว่า upline คุณก็จะช่วยทำให้คุณดูครับเราจะมีทั้งวิดีโอมีทั้ง PowerPoint นะครับอาจจะมีเป็นลิงก์ต่างๆที่จะสอนว่าจะ present แผนอย่างไรก็เรียนรู้หน่อยครับนะฮะ เรามีแผน สั้นๆประมาณ 5-10 นาที upline คุณก็จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างถ้าพูดง่ายๆถ้าคุณฟังแผนที่ upline คุณพูดนะคุณอัดเสียงไว้แล้วคุณมาฝึกพูดนะถ้าพูดได้วันพรุ่งนี้จ่ายเลย 50,000 คุณว่าคุณจะพอฝึกพูดคืนนี้แล้วพรุ่งนี้ลองพูดดูสักหน่อยไหมฮะ คิดว่าได้ไหมครับ มันจะได้ในชั่วข้ามคืนถูกไหมครับ และพองานประจำไม่ได้ 50,000 เรายังถวายชีวิตเลยนะครับดังนั้นนะฮะก็เรียนรู้ว่าจะเสนอโอกาสธุรกิจนี้อย่างไรนะครับขั้นตอนง่ายๆครับ โดยคร่าวๆก็คือใช้สินค้าแล้วก็ชวนคนมาเปลี่ยนที่ซื้อสินค้าใช้และดูว่าใครอยากทำธุรกิจกับเราก็พาเข้าสู่ การเรียนรู้ของระบบ นะครับนะ จากนั้นนะครับคุณก็เริ่มขยายสิครับเกิดการเลียนแบบซ้ำๆจากคุณคนหนึ่งก็ชวนมาอาจจะชวนมาสัก20คนมีสมัครสัก 5-6 คนจากนั้น 5-6 คนก็มาเรียนรู้กับระบบ Network 21 5-6 คนก็ขยายต่อออกไปนะครับทำไมภาพมันขึ้นช้าเหลือเกิน แต่แล้วมันยังไม่ นะมันก็จะมีจำนวนคนเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะเยอะขึ้นจริงๆนะมันจะเยอะและเร็วกว่าตัวอย่างที่คุณเห็นในภาพเลยนะมันจะเติบโตอย่างรวดเร็วมากนะครับถ้าคุณเรียนรู้แล้วเอาจริงเอาจังและทำอย่างสม่ำเสมอนะครับบวกกับมีทัศนคติในแง่บวกดังนั้นมันจะเติบโตอย่างรวดเร็วครับ ที่สำคัญคือคุณต้องมีความรู้ครับคุณจำเป็นต้องมาเรียนรู้เพื่อจะทำให้คุณทำธุรกิจและช่วยเหลือทีมงานเป็นครับนะ ผมย้ำอีกทีนะฮะงานมันจะมีเสาร์อาทิตย์นี้ นะครับ งานสัมมนาเนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยย่นระยะเวลา ติดอาวุธทางปัญญานะครับเราใช้คำว่า new idea new money no idea no money more earn more learn more earn นะความรู้ใหม่ๆได้เงินใหม่ๆไม่มีไอเดียใหม่ๆก็ไม่มีเงินใหม่ๆเรียนรู้มากขึ้นเงินมากขึ้นนะครับความรู้ทำให้เรามีความเชื่อมั่นมากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็จะทำเงินได้มากขึ้นครับดังนั้นจึงมีความจำเป็นนะครับว่าถ้าเราจ่ายสัก 3,000 กว่าบาท2 วันนี้เสาร์อาทิตย์นะครับแขกรับเชิญเราบินไปจากเซาท์แอฟริกาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก นะครับแล้วก็มีผู้นำจากทั่วประเทศที่เดินทางมากันหมดนะครับไม่ใช่ว่าเราเชิญคุณมานั่งฟังวันนี้แล้วเราจัดประชุมพอดีไม่ใช่นะเราแผนงานนี้ไว้ล่วงหน้า4 เดือนแล้วนะครับแล้วเราจัดประชุมทุกวันพุธแล้วคุณได้เข้ามาฟังและนี่คือโอกาสที่คุณสามารถตัดสินใจมาร่วมงานกับเราเสาร์อาทิตย์และถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ทำให้คุณเห็นภาพและเสาร์อาทิตย์นี้ทำให้คุณมั่นใจเหมือนที่พวกเรามั่นใจ และจากเสาร์อาทิตย์นี้ทำให้คุณสร้างธุรกิจแอมเวย์เป็นในขณะที่ข้างบ้านคุณรู้จักแอมเวย์แต่ทำเงินไม่เป็น ธุรกิจจะเป็นของคุณนะเครือข่ายเขาจะมากับคุณนะถ้าเขาอยากจะทำเงินเขาก็อยากจะสมัครกับคนที่ทำธุรกิจเป็นเห็นด้วยไหมครับ ตัดสินใจดูนะครับอ่ะจะหมดเวลาแล้วผมเนี่ยเริ่มจากที่ผมโชว์ภาพนี้ในตอนแรกนะผมเริ่มจากที่เมื่อก่อนยากจนนะ แต่ผมเอาจริงนะผมอยากสำเร็จนะครับผมอยากรวยครับผมยากจนคือขอทุนนักขอทุนเรียนคือทุนยากจนนะครับนะแต่อยากรวยครับนะปัจจุบันนี้จนยากเดี๋ยวนี้จนยากครับ นะเมื่อก่อนยากเดี๋ยวนี้จนยากครับเพราะอะไรครับเพราะเรามีเครือข่ายลูกเครือข่ายเขาแปรงฟันครับแล้วเขาก็ฉลาดด้วยนะเขารู้ว่าแปรงฟันยี่ห้อไหนแล้วครอบครัวเขาดีขึ้นนะ เขาไม่ได้มาใช้ยาสีฟันตามห้างแล้วครอบครัวเจ้าของห้างรวยขึ้นนะผมมีเครือข่ายที่ฉลาดฉลาดทั้งนั้นนะครับที่เขารู้เขาใช้สินค้าอะไรแล้วครอบครัวเขาจะดีขึ้น คุณก็จะมีองค์กรแบบนั้นได้เหมือนกันกับเรานะครับเอาละสุดท้ายครับภาพนี้ผมอยากจะแชร์สุดท้าย เลยมา2 นาที ในภาพนี้คือเป็นเซลล์ขายอาวุธสงครามเข้าไปคุยกับแม่ทัพสองฝั่งที่กำลังขายอาวุธที่กำลังมีการทำสงครามสู้รบอยู่ แล้วแม่ทัพคนหนึ่งที่มีความชาญฉลาดมากก็บอกว่าข้าไม่มีเวลามาคุยกับเซลแมนหรอกนะเจ้าไม่เห็นหรือไงว่าข้ากำลังอยู่ในสมรภูมิที่กำลังรบอยู่ คุณครับ แล้วถ้าเซลล์คนนี้นะเขาเอาอาวุธไปขายอีกฝั่งหนึ่งฮะไอ้แม่ทัพคนนี้ก็ตายแน่นอนครับนี่ฮะ คุณครับ เรากำลังไม่ได้อยู่ในสนามรบสงครามมากมายครับแต่เราอยู่ในสนามรบของชีวิตนะ เรากำลังต่อสู้ดิ้นรนเพื่ออยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเราขยันทำงานอดตลับขับตานอนเรามุ่งมั่นทำงานด้วยความซื่อสัตย์กระตือรือร้นขยันขันแข็งแต่เขาบอกเท้าที่ขยันเนี่ยต้องอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องด้วย ต้องขยันในสิ่งที่ทำให้เรารวยได้ ไม่ใช่ขยัน10 ปีแต่ว่าเองอยู่กับที่นี่มันไม่ใช่แล้วล่ะครับดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องเลือกอาวุธนะเลือกเครื่องมือทีนี้จะเลือกเครื่องมือมันมีใครบางคนนำเสนอเครื่องมือแต่ใครบางคนกลับบอกว่าฉันไม่มีเวลาฉันไม่มี เวลาที่จะไปเรียนรู้ฉันไม่มีเวลาที่จะไปซื้อเครื่องมือ คุณจะต้องอยู่ในสนามรบนั้นอีกนานนะครับตัดสินใจดีๆนะฮะโอกาสดีๆในชีวิตเนี่ยไม่มีมาบ่อยนะแต่โอกาสร้ายเนี่ยมันจะเข้ามาเป็นระยะระยะ นี่คือโอกาสของคุณครับเหมือนที่ผมได้รับโอกาสหวังว่าเราจะพบกันในเสาร์อาทิตย์นี้นะคุณทำได้ครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณพี่พิษณุมากๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่